สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมพระเครื่องเมืองสองแคววันนี้เป็น อี พี ที่สามสิบเจ็ดนะครับประจำวันที่สี่เดือนกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับวันนี้มาเปิดในราคานะครับห้าร้อยบาททุกรายการห้าองค์ สองพัน นะครับพี่ๆท่านใดสนใจติดต่อเบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง แปด สาม ศูนย์ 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 สี่ เก้า หรือแอดไลน์ โอ ยู เอ็ม เจ็ด หนึ่ง สี่ หก นะครับหรือสามารถสแกน คิว อาร์ Code ตรงด้านหน้านี้ได้เลยนะครับผม ก็สวัสดี วันพฤหัสบดีนะครับพี่วันนี้วันนี้มาเปิดในราคาห้าร้อยบาททุกรายการนะครับ ห้าร้อยบาททุกรายการห้าองค์ สองพัน นะครับผมรายการที่หนึ่ง รายการที่หนึ่งนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อวัดหัวนานะครับเหรียญหลวงพ่อวัดหัวนารุ่นหนึ่ง สองสี่ศูนย์เจ็ดนะครับลมดำ รายการที่หนึ่งนะครับ รายการต่อไปนะครับรายการที่สอง รายการที่สองนะครับอันนี้เป็นเหรียญพระอาจารย์ลีนะครับ เจ้าอาวาสวัดอโศการาม รายการที่สองนะครับลมดำสวยๆเลย รายการต่อไปนะครับรายการที่สามรายการที่สามนะครับเหรียญหลวงพ่อเงิน เหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม รายการที่สามนะครับ รายการต่อไปนะครับรายการที่สี่ อันนี้ไม่ทราบที่นะครับสองสี่เจ็ดสอง รายการที่สี่ รายการต่อไปนะครับรายการที่ห้า รายการที่ห้านะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับหลวงปู่ทวดวัดช้างให้กระไหลทอง รายการที่ห้านะครับด้านหลังเป็นอาจารย์ทิมนะครับ รายการต่อไปนะครับรายการที่หก รายการที่หกนะครับเป็นเหรียญกรมหลวงชุมพร สองสี่หกหกนะครับ กระไหลทอง รายการที่หก รายการต่อไปรายการที่เจ็ดนะครับเป็นเหรียญโภคทรัพย์นะครับ รายการที่เจ็ดนะครับ เหรียญโภคทรัพย์วัดทุ่งเที่ยงนะครับปีหนึ่งเจ็ดนะครับรายการที่เจ็ด กระไหลทองสวยๆเลยนะครับ รายการต่อไปรายการที่แปดเป็นเหรียญยี่สิบห้าพุทธศตวรรษ กระไหลทองรายการที่แปด เหรียญยี่สิบห้าพุทธศตวรรษนะครับ รายการที่แปด รายการต่อไปนะครับรายการที่เก้านะครับเป็นเหรียญอ่า หลวงพ่อหล่ำ หลวงพ่อหล่ำวัดกลางนะครับรายการที่เก้า ลมดำสวยๆเลยนะครับ รายการต่อไปรายการที่สิบนะครับเหรียญหลวงพ่อฉุยวัดคงคารามรุ่นแรก รายการที่สิบนะครับ พี่ๆท่านใดสนใจนะครับติดต่อเบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง แปด สาม ศูนย์ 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 สี่ เก้า หรือแอดไลน์ โอ ยู เอ็ม เจ็ด หนึ่ง สี่ หก นะครับ รายการต่อไปนะครับรายการที่สิบเอ็ดรายการที่สิบเอ็ดเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับ อ่าเป็นเหรียญเปิดโลกนะครับหลวงปู่ดูวัดสแกขอบสตังนะครับปีสามสองรายการที่สิบเอ็ดนะครับ ห้าร้อยบาททุกรายการนะครับวันนี้ห้าองค์ สองพัน รายการต่อไปรายการที่สิบสองเหรียญป่าตาลหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อม รายการที่สิบสองนะครับสองสี่แปดหกนะครับ รายการต่อไปรายการที่สิบสามเหรียญหลวงพ่อขันวัดนกกระจาบนะครับรายการที่สิบสามนะครับ หลวงพ่อขันวัดนกกระจาบนะครับ รายการต่อไปรายการที่สิบสี่รายการที่สิบสี่เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยม เจ้าอาวาสวัดสะพานสูงนะครับหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับรายการที่สิบสี่ รายการต่อไปนะครับรายการที่สิบห้านะครับรายการที่สิบห้าหลวงพ่อหล่ำวัดกลางปีสองสี่เก้าเก้า รายการที่สิบห้านะครับ รายการต่อไปรายการที่สิบหก เหรียญหลวงพ่อทองสุขนะครับเหรียญหลวงพ่อทองสุขรายการที่สิบหก สองสี่เก้าสองนะครับหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวง กะไหลทอง รายการที่สิบหกนะครับ รายการต่อไปรายการที่สิบเจ็ดนะครับเหรียญจิกโกหลวงปู่โต๊ะนะครับปีหนึ่งสอง กะไหลทอง รายการที่สิบเจ็ดนะครับสวยงามมาก หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีปีหนึ่งสอง รายการที่สิบเจ็ดนะครับมีรอยจานด้วยนะครับพี่ รายการต่อไปรายการที่สิบแปดเหรียญหลวงพ่อเดิม วัดหนองโพสองสี่เจ็ดศูนย์ รายการที่สิบแปดนะครับ กะไหล่ทองรายการต่อไปรายการที่สิบเก้า รายการที่สิบเก้านะครับเสมาหลวงปู่หมุนปีสี่สาม รายการที่สิบเก้านะครับหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานปีสี่สามนะครับ รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบนะครับหลวงพ่อโสธรสองสี่หกศูนย์ รายการที่ยี่สิบนะครับ เป็นเหรียญเสมานะครับ ห้าร้อยบาทนะครับห้าองค์ สองพัน รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับหลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณี รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับหลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณี ปีสองห้าหนึ่งหนึ่ง รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบสองรายการที่ยี่สิบสองเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมสองสี่แปดสี่ รายการที่ยี่สิบสองเป็นขอบสตังนะครับ นี่ครับขอบสตัง รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบสามรายการที่ยี่สิบสามเหรียญหลวงพ่อสดวัดปากน้ำภาษีเจริญ รายการที่ยี่สิบสามนะครับที่ระลึกถวายภัตตาหาร รายการต่อไปนะครับรายการที่ยี่สิบสี่เหรียญอาจารย์ฟั่นอาจารย์โล รายการที่ยี่สิบสี่นะครับรุ่นแรกปีศูนย์เจ็ดนะครับ รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบห้าเหรียญหลวงพ่อพวงนะครับหลวงพ่อพวงวัดหนองกระโดนรายการที่ยี่สิบห้าปีสองสี่เจ็ดศูนย์ รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบหกนะครับเป็นเหรียญพ่อท่านนุ้ย สองสี่เจ็ดเก้า รายการที่ยี่สิบหก รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ หลวงพ่อสดวัดปากน้ำ รายการที่ยี่สิบเจ็ด รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบแปด รายการที่ยี่สิบแปดนะครับอันนี้ผมไม่ทราบที่นะครับ รายการที่ยี่สิบแปด รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบเก้านะครับหลวงพ่อโสธรสองสี่หกศูนย์อีกหนึ่งเหรียญครับรายการที่ยี่สิบเก้า ห้าร้อย บาททุกรายการนะครับห้าองค์ สองพัน รายการต่อไปรายการที่สามสิบเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐปีศูนย์สาม รายการที่สามสิบนะครับหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับปีสองห้าศูนย์สาม รายการต่อไปรายการที่สามสิบเอ็ดนะครับเหรียญแซยิดนะครับ สองสี่เจ็ดเจ็ดนะครับรายการที่สามสิบเอ็ด เหรียญแซยิดวัดบางน้ำวน รายการต่อไปรายการที่สามสิบสองรายการที่สามสิบสองเหรียญหลวงพ่อเดิมสองสี่แปดสอง รายการที่สามสิบสองนะครับ หลวงพ่อเดิมสองสี่แปดสอง รายการต่อไปรายการที่สามสิบสามนะครับเหรียญป่าตาลหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมรายการที่สามสิบสาม รายการสุดท้ายนะครับพี่วันนี้ สามสิบสามรายการนะครับห้าร้อยบาททุกรายการนะครับห้าองค์ สองพัน บาทนะครับพี่พี่ท่านใดสนใจติดต่อเบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง แปด สาม ศูนย์ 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 สี่ เก้า หรือแอดไลน์ โอ ยู เอ็ม เจ็ด หนึ่ง สี่ หก นะครับขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่รับชมจนจบคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปให้กับผมด้วยนะครับพี่ๆท่านใดรับชมตอนทานข้าวขอให้ทานให้อร่อยนะครับพี่ๆท่านใดรับชมก่อนนอนขอให้นอนหลับฝันดีสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับขอบพระคุณครับ